ใน ACCORD เดี๋ยวผมทำ mark ไว้ให้แล้ว ใน ACCORD G7 เครื่อง 3,000 V6 ที่มีปัญหาเกียร์หนึ่งวืดหรือติดไฟแดงออกตัวไม่ได้รถฟรีทิ้ง แล้วบางครั้งก็จับ นี่คือ one way clutch ในชุดเกียร์ เห็นไหมเขาหมุนได้ทางเดียว ที่ผมเขียนลูกศรไว้อะเห็นไหม นะ ต้องเปลี่ยนชุด one way clutch แต่ถ้าเรามีอาการนี้แนะนำให้รีบทำอย่าปล่อยไว้ให้นานขนาดนี้ทำให้ชุดคลัตช์ไหม้ แต่คันนี้ one way clutch จับไม่อยู่ลื่น จับไม่อยู่ยังไง เดี๋ยวทำให้ดูอ่ะเนี่ยนั่งลง หนัก นะเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ ยังมีกึกกึกอ่ะเนี่ย ฮะถ้าสังเกตเห็นฟันเฟืองสีแดงไหม เห็นนะถอยหลังได้ เห็นนะ เดี๋ยวเอาอีกที นะ มีขยับถอยหลังได้ จริงๆเขาจะถอยไม่ได้เลยเห็นนะ เห็นนะนี่กึก